ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาทำกิจกรรมครับ กิจกรรมของผมคือถ้าครบ50 sub เนี่ย ผมจะทำปกแจกทำโลโก้แจกโปรโมท channel ฟรีหมดเลยครับผม ฉลอง50 sub นะครับ นี่ครับ นี่50 sub แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ของผมครับ จนผมมีวันนี้ผมจะทำคลิปต่อไปนี้นะฮะ อยากให้ผม cast เกมอะไรก็บอกได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ โอเคครับ แล้ววันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
There's gotta be another way out. I've been stuck in a cage with my doubt. I've tried forever getting out on my own. Every time I do this my way, I get caught in the lies of the enemy. I lay my troubles down, I'm ready.